ดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ มื้อนี้ก็เอานกขึ้นไว้ครับนกเขาชวานะครับ นี่ตัวไม้พ่อใหญ่อ้วนครับ นี่ครับเขาชวาเขาชวานี่มีแต่นก ไม้ทั้งนั้นครับนกไม้กำลังขุ่นกำลังเริ่มขุ่นนะครับนี่ เอาตัวนี้ขึ้นไว้ ตัวนี้ขึ้นไว้นะครับสองตัว ไปเบิ้งครับ เบิ้งตัวนี้สักก่อน นี่ครับเห็นส้าววะครับ ขึ้นไว้ ขึ้นก็เศร้าแล้วล่ะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย มันก็ขันดีเยอะครับได้ยินเสียงก็ก็ก็ นี่ครับตัวหนึ่ง ตอนนี้อยากหันมาเล่นนกเขาชวาครับว่าไม่หยังหรอกนกเขาใหญ่มัน ดื้อเพนียดโพดครับไปต่อย่ำไหนกับบ่ได้ยักเถื่ออยู่บ้านเฮา ต่อยาก ก็เลยเพิ่งหันมาเล่นนกเขาชวาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละครับ ลองเบิ่งก็สิ นกมันหลาย ไปเบิ่งตัวนี้ครับนี่อีกตัวหนึ่งนี่บ้านพ่อใหญ่อ้วนครับ ตอนนี้ละใกล้ๆเฮือนนี่ละ ไปเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้สีเงียบๆนี่ครับต่ออยู่บ้านเพิ่นนี่ <coughs> ตัวนี้เพิ่งเอามาจากบ้านยาขาวครับ ไปขอผู้เฒ่าเพิ่นมาบ่มีนกเล่น ก็เลยไปขอเพิ่น โอ้ยนั่นดีละตัวนั่น เห็นว่านั่นดินกับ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 เจ้าครับ โอ้กะย้อนมันเงียบๆแล้วไหมอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ กะย้อนเงียบๆแล้วไหม
ออกไกลๆเด้อไข่
เอาละ ได้การแล้วมือเนี่ย หนึ่งโตละ โอ้ขย้อนเพิ่นเงียบๆแล้วไหม บักเสียงใหญ่บ่ตัวนี้
ออกไกลๆเด้อไข่
นี่เลยครับต้นบักมี่นี่เลย กล้องมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยังเหลือ ยังเหลืออีกยังเหลืออีก นี่ครับ เนี่ยครับตัวนี้แหละครับนกต่อเพิ่งเอามาจากบ้านยาขาวนะครับ ไปขอสื่อเพิ่นมามันบ่มีนกหลายก็ดีนี่ครับได้ละตัวหนึ่งพูดแล้วครับตัวหนึ่งยังขันอยู่สิขึ้นดีไหมขึ้นไหมขึ้นมาเก้านี่ละ ขอขอบคุณนะครับเด้อขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่ มื้อนี้ก็ได้เชลยแล้วหนึ่งโตนะครับเดี๋ยวไปส่งของแล้วนะครับไปส่งเพนียดส่งหยังแล้วว่าสิไปต่อทางบ้านน้ำเที่ยงพุ่นละมื้อนี้ แต่ว่าก็สิขึ้นไว้นี่ซะก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆเจอกันไหมครับเจอกันไหมมื้อหน้าครับมื้อนี้ก็ สวัสดีนะครับเนาะคลิปนี้แค่นี้ซะก่อน ครับสวัสดีครับ